สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกทุกคนมานี่เลยลูกนะ เอาพี่น้องมา บ่าวเวทจัดให้พี่น้องแล้วพี่น้องขอมาจัดเลยครับผมเกือบสี่ร้อยพี่น้องมา พี่น้องขอมาว่า บ่าวเวทกินลาบงัวแล้วกินทุเรียนโชว์แนวสันว่าเออจัดไปเลยพี่น้องมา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  ลูกใครเอาตังค์มาให้ให้แลนเลย มามาเมียเอาอยู่ อืมสดๆเลยพี่น้อง ไปซื้อมาจากแหลมสิงห์พุ่นเด้อเนี่ยอยู่ตลาดสดแหลมสิงห์กันว่าก็แม่
อะไร
เขาเจ้าปอกให้เรียบร้อย ซื้ออยู่ตลาดสดแหลมสิงห์ก็แม่นสิ
โอ้ตลาดยังบ่ฮู้
อืมอยู่ข้างเซเว่นน่ะหน้าเซเว่น
ตลาดอัน อะไรอะไรเจ้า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 นี่น่ะ
<laughs>
นี่นี่นี่
อืม มันเป็นมันมัน แซลมอนเรียกแบบว่า อืม
นี่ในเราตัวนี้
อืมนี่เยี่ยมอันนี้แข็งกันหน่อย
เอามาเอาผ่านนะมา
เอาไหม
เอา
เอาไหมน้อง กินไหม
กินน้ำแน่ สวัสดีค่ะไปอยากออกกล้องมันได้เด้อพี่น้องผู้ให้ คนผู้ให้ตรงนี้อยู่ในโกน
<laughs>
<laughs> ถ้าคนได้งามน่ะออกโลดกล้อง มันเป็นกรอบๆอันนี้ค่ะ
อืม
อืม มันได้อย่างท่านี่นี่อันนี้มันซุกนี่
อืม ไหน
อืมอืม
นี่ก็สุกนะ มันสาวมันมักแบบนี้พี่น้อง
ทุเรียนอ่อนจ้ะ อืมค่ะพี่น้องคะ
มาเลยพี่น้อง ทั่วโลก
ฝนตกลิ้นลิ้นเพื่อนนะลูกเพื่อนกันนะ
พี่น้องขอมาเมื่อเช้าเนี่ย อยู่ในคลิปบ่เบ็ดกินลาบงัวนะ กินชูทับ แซ่บบ่ลูก เพิ่นมากินดอกเย็นๆแบบนี้ อืม ลำไยกับอันนี้ยืนหนึ่งสำหรับบ่อเพชรเด้อพี่น้องผลไม้
อร่อยกินแบบนี้แซ่บ แซ่บได้ลูกหวานหวาน
อ๋อกินมั้ง อันนั้นเอ่ยโอ้แม่เพิ่นหน่อยเพิ่นรู้จักดิพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่กินมันหวานมันกลมมันเรียกกินได้มันหวานมัน
จะใส่มัน
อืม
อืมขนม
ครับ ยอดเลย
ยังไง ลูกนะ
ว่ามันเสียงอยู่ใส่
นี่ก็ครอบครัว
อืม อืมแดงหน่อย <laughs> ลืมว่าไปก็ลืมแดงหน่อย
ครอบครัวพี่บ้า
มัน <laughs> แซ่บมากพี่น้องเอ้ย มันมีไหมพี่น้องยังยินเสียงยำเลย พี่น้องผู้ใดอยู่ เมืองนอกมันก็มีกินกันนะทุเรียนนะแม่เนาะ
มีมี
เห็นบ่
มีแต่แพง
อืม
หน่วยหนึ่งมันเป็นสองร้อยพอดี
อืม ทางอีสานเนาะก็มี เขาเจ้าก็นำลงไปหมดกูมือเนาะ เห็นไหม
แข็งน้ำอยากแข็งมัน
อืม
แต่มันก็อร่อยอยู่
แข็งแต่ก็แซ่บ
แซ่บปะลูก หืมนี่นะแซ่บปะ อะไรกัดปากหนูอ่ะ เรากินได้เหรอคะ
<laughs>
เรากินได้เหรอลูก
พอท่วงว่าเพิ่นคมกินไม่ได้เพิ่นกินโชว์เลย
ผลไม้ก็กินแต่อันแตงโมพี่น้องเอ้ย
แม่ขยับเข้ามาทำโปรไฟล์หน่อยแป๊บเดียว <laughs> สุดยอดเลย
ง่ายเหรอลูก
นะ มีแรงน้อยด้วย คลิปนี้น่ารักมาก น้องเบื้องเราสบายตาพ่อมาฉากหลัง นี่แซ่บ อืม อันนี้ไหม
หวานมันหวาน
อืม น้ำมันมาก
อืมหมักแบบนี้
อืม นี่ว่ามันแปลหน่วยมันดีไหมเนี่ย
ลูกนึง
อืมนี่ก็เป็นลูกเลยพี่น้อง ไอ้เจ้าปอกง่ายไม่ดีเนาะ
มืออาชีพ
อืม แล้วพอกินนี่แล้วมันก็เมีย <laughs>
รับชมช่องนี้ด้วย
อะไร
ดูข้างบนดี
อ๋อ อืม อย่างมาหน้าแม่งก็ไม่ค่อยมักทุเรียนเดี๋ยวสังเกตเบิ่ง
แล้วพรุ่งนี้แม่ไปพาไปกินไอติม
<laughs>
ตอนนี้มืดแล้ว
ถ้ารอบแม่มักแตงโมเนี่ยกลับเลยพี่น้อง ไม่น่ามักแตงโมเนาะ
อย่าไปลูกอย่าไปขนมมันไอแดงน้อยกินไม่ได้เราต้องแกะก่อน เออ เขากินไม่ได้หรอกลูก
แตง
แดงน้อยกินไม่ได้
แม่กล้องคอยเดินบ่แม่เบิ้งคอยเนี่ยเขาบ่เห็นตาเขาบ่ค่อยดี
เดิน
เนาะ
ได้แปดสี่สิบ
อืม อืมอันนี้
อ่ะเราสองไป
อืมก้นอ่อนแล้วนี่แข็ง
เอาถือเอาสิลูก ถือเอาเร็วๆ
อันนี้ไม่น้องมน เอาไปกินได้ครับนี่พี่น้อง นี่พี่น้องขอมา กินทุเรียนในเบื้องแนวมา ตัดไป อาหารใดบ่เหนือบาโคแรงพอซื้อได้บ่ไปกระจัดตู้พี่น้องกินแซ่บๆอาหารแพงอะไรก็ซื้อบ่ได้ก็ไม่ได้กินเด้อพี่น้อง <laughs> เอาละพี่น้องให้พอแล้ว มาตัวปวด นี่มันอยากแข็งน้องได้น้องมน มันมันมักแบบนี้
กรอบ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ